สวัสดีเจ้า น้องขอเล่าขอเสนอ หนังแนวแอคชั่นผจญภัย จื่อเรื่อง ซานแอนเดรส มหาวินาศแผ่นดินแยก นำแสดงโดยดเวนจอห์นสัน คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาการสปอยหนัง หากไผบ่อยากถูกสปอยก็กรุณาปิดคลิปนี้ไปก่อน แต่หากไผพร้อมรับชมการสปอย ก็เชิญไปรับชมกันเลยเจ้า เริ่มเรื่องมาที่พระเอกของเฮากำลังปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่รถของเธอเสียหลักตกถนน และค้างอยู่ที่หน้าผา พระเอกใช้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่มีช่วยเธอออกมาได้อย่างปลอดภัย หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ศาสตราจารย์ลอเรนซ์กำลังบรรยายเรื่องเหตุการณ์แผ่นดินไหวและงานวิจัยของเปิ้ลเกี่ยวกับการพยากรณ์การเกิดแผ่นดินไหวล่วงหน้าให้นักศึกษาเปิ้นฟัง มีนักศึกษาคนหนึ่งได้ถามเกี่ยวกับรอยเลื่อนซานแอนเดรส ศาสตราจารย์ก็บอกว่ามันเกิดขึ้นทุกๆหนึ่งร้อยห้าสิบปี และนี่ก็เลยมาร้อยปีแล้ว อยู่ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อใดตะอัน ที่ห้องแยกการของลอเรนซ์เพื่อนร่วมงานของเขาได้เข้ามาหาด้วยท่าทางตื่นเต้น เขาเจอกลุ่มแผ่นดินไหวขนาดน้อย และได้ชวนลอเรนซ์ออกไปสำรวจ เพื่อทดสอบทฤษฎีพยากรณ์การเกิดแผ่นดินไหวล่วงหน้าของเขา ถึงบ้าน เบรก ลูกสาวพระเอกได้โทรมา และขอให้พระเอกซ่อหาของเฮ้อระหว่างที่อู้กัน พระเอกก็ปาจดหมาย เปิดออกมาพอก็คือใบยานั่นเอง พระเอกขึ้นมาซ่อของให้ลูก เขาได้เจอเข้ากับหูปครอบครัวของเขา ที่อยู่กันอย่างพร้อมหน้า และเขาก็แปลงหน้าเศร้าลง ที่เขื่อนฮูเวอร์ ลอเรนและเพื่อนของเขามาทำการทดสอบทฤษฎี พวกเขาดีใจขนาดและคิดว่ามาถูกทางแล้ว แต่สิ่งที่บ่คาดฝันก็เกิดขึ้น ได้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ผู้คนพากันวิ่งแตกตื่น ลอเรนบอกให้ผู้คนวิ่งไปให้พ้นสันเขื่อน แต่โจกร้ายเพื่อนของเขาวิ่งมาหมาตัน ถูกกระแสน้ำปัดหายไปต่อหน้าต่อตาของเขา ก่อนพระเอกออกจากบ้าน ได้มีแจ้งเตือนมาที่มือถือพระเอก ว่ามีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้น เขาได้ฟังข่าวมาสุดตาง มาถึงบ้านแหมหลัง เขากล่าวทักทายเอ็ม เมียเก่าเขา และแดเนียลแฟนใหม่ของเธอ พระเอกขอโทษลูกที่บ่สามารถไปส่งได้ แดเนียลก็เลยบอกว่าไปกับเขาก็ได้ และบอกว่าเอ็มจะได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้สะดวกตอนที่มันมีใครอยู่ พระเอกแปลงหน้าอึ้ง ออกมาตั้งนอก เอ็มก็โตยมาอธิบายว่าก็หาตัดสินใจปาลูกเข้ามาอยู่บ้านแดเนียล พระเอกก็บ่ค่อยพอใจ และตะโกนบอกและจะเซ็นใบหย่าโตยมาฮื้อพร้อมกับขับรถออกไป พระเอกมาถึงเตียการ เตรียมตัวออกไปทำภารกิจ บนเครื่องบินส่วนตัวของแดเนียล แดเนียลพยายามอู้กับเบคและโชว์ให้ดูตึกของเขาที่กำลังก่อสร้าง เขาบอกว่ามันเป็นตึกที่สูงที่สุดและแข็งแรงที่สุดในเมือง มาถึงตึก แดเนียลได้ขึ้นไปอู้งาน เบคจึงนั่งรออยู่ตรงลุ่ม เธอได้เจอเข้ากับเบนและออลลี่น้องบ่าวของเปิ้ล เบนมาสัมภาษณ์งานที่ตึกนี้ ระหว่างที่เบนไปสัมภาษณ์งาน ออลลี่ก็จวนอู้ และอู้ถึงแผนเที่ยวเมืองนี้ของเขา ทางด้านลอเรนซ์ก็ปิกมาจากที่ยการ เขาเศร้าที่ได้เสียเพื่อนร่วมงานไป สักพักก็มีนักข่าวมาขอสัมภาษณ์ ระหว่างสัมภาษณ์ก็มีคนมาแจ้งลอเรนซ์ถึงแฮงสั่นสะเทือนของรอยเลื่อนซานแอนเดสว่ามีเกิดขึ้นพร้อมกันแหมหลายตี้ ลอเรนซ์ก็กางแผนที่พอ และบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ที่บนดาดฟ้าของโรงแรม เอ็ม เธอมีนัดกินข้าวกับพี่สาวของแดเนียล ดูท่าทางเธอบอกค่อยชอบเอ็ม เพราะเอ็มเคยแต่งงานแล้ว และเธอก็ได้ถามถึงลูกสาวคนที่จมน้ำตาย อยู่ๆพระเอกก็โทรมา บอกว่าเอาฮอมาเช็คเครื่องก่อนจะออกเดินทาง และขอโทษเรื่องต่อวาที่เขาเนี่ยตัวมาดี ระหว่างที่อู้กันก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง พระเอกบอกให้เอ็มมารอที่ดาดฟ้าและจะฟังไปฮับ ตอนนี้ที่อากาศลอเรนซ์ก็เกิดแผ่นดินไหวเช่นกัน ความแรงระดับ แปดจุดห้า ริกเตอร์ ตัดมาที่เบค เธอได้ลาออลลี่และกำลังจะออกไปจากตึก แต่ก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นเหมือนกัน พวกเขาพยายามจะขับรถออกจากตึก แต่ก็บัตัน ซากปูนตกมาทับคนขับตาย ขาของเบคก็ติด แดเนียลวิ่งไปซ่อหาคนมาช่วย เบนอยู่ใต้ท่านก็ได้ยินเข้า แต่ก็เกิดอัฟเตอร์ช็อคขึ้นมาแหมรอบ แดเนียลสะดุ้ง เขาก็รีบวิ่งหนีออกจากตึกไป เบนและออลลี่ได้หาทางเข้าไปช่วยเบค ขณะขับฮอเพื่อไปช่วยเอ็ม พระเอกได้มองเห็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวตั้งลุ่ม ทุกอย่างพังราบ ทางด้านเอ็ม ตอนนี้ผู้คนบนตึกก็ต่างแตกตื่นและหนีเอาตัวรอด เอ็มพยายามซอดตางขึ้นไปบนดาดฟ้า ด้วยแรงแผ่นดินไหว เธอก็ได้รับบาดเจ็บ ในที่สุดพระเอกก็มาถึงและช่วยเอ็มออกไปได้อย่างปลอดภัย หน้าลานจอดรถที่เบกอยู่ เธอได้ฮ้องให้คนช่วย เธอเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์และโทรหาพระเอก บอกว่าที่เธออยู่มีแผ่นดินไหว และตอนนี้เธอติดอยู่ที่ลานจอดรถ และสัญญาณก็ขาดหายไป พระเอกตัดสินใจจะไปช่วยลูกสาวของเขา เอ็มก็ยิ้มและดีใจ อยู่ๆเบคก็ได้ยินเสียงเบนที่ลงมาช่วย พวกเขาพยายามหาทางเพื่อช่วยเบคออกมา สุดท้ายก็ช่วยออกมาจนได้ ตอนนี้เกิดอัฟเตอร์ช็อคขึ้นแหมรอบ พวกเขาก็ฟั่งปากันออกไปนอกตึก ผู้คนต่างนอกวิ่งกันแตกตื่น และปากันวิ่งหนี เบคบอกต้องฟั่งโทรหาป้อ ว่าเธอออกมาได้แล้ว แต่เบนบอกว่าโทรศัพท์มันบ่มีสัญญาณ เบคบอกต้องซ่อหาร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกเขาเข้ามาในร้านและซ่อหาอุปกรณ์เพื่อมาต่อทำเป็นโทรศัพท์ เบคบอกป้อว่าเธอได้ออกมาแล้ว เธอได้อู้กับแม่ และเล่าเรื่องที่แดเนียลหนีไปให้แม่ฟัง ป้อบอกให้พยายามอยู่บนตึกสูงๆไว้ และนัดเบคให้ไปปะกันที่คอยทาวเวอร์ ทางด้านลอเรนซ์ ผู้ช่วยของเขาได้บอกว่าตอนนี้แผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง แล้ว ลอเรนซ์ก็ลากนักข่าวไปเพื่อทำการถ่ายทอดสด เขาต้องแจ้งทุกคนถึงความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น ระหว่างทางพระเอกกับเอ็มได้อู้ปรับความเข้าใจกัน เรื่องลูกแห่งคนที่ตายเพราะจมน้ำ อยู่ๆเครื่องฮอของพระเอกก็ระเบิดขึ้น ทำให้พวกเขาต้องลงจอดฉุกเฉิน และหารถขับเพื่อไปต่อ ตอนนี้ลอเรนได้ออกอากาศแล้ว และอู้ถึงความรุนแรงของแผ่นดินไหว ว่ามันจะเกิดขึ้นแหมรอบ และขนาดใหญ่กว่าเก่า ซึ่งเขาพยากรณ์ว่ามันจะมีความแรงถึง เก้าจุดห้า หรืออาจจะมากกว่านั้น เขาเตือนและขอให้คนที่อยู่ในซานฟรานซิสโก ต้องรีบอพยพออกมาทันที และถ้าออกมาบ่ได้ ให้เตรียมพร้อมฮับมันให้ดี ระหว่างที่ขับรถไป พระเอกได้ปะตายายกู้นึ่งโบกให้จอดรถ หนทางตั้งหน้าถูกตัดขาดจากแห่งแผ่นดินไหว พวกเขาจึงเอารถที่ขับมาแลกกับเครื่องบินของคุณตาและเดินทางต่อไป ทางด้านของเบค ตอนนี้กำลังหาทางไปคอยทาวเวอร์ ระหว่างทางก็เจอกับรถดับเพลิงเก่า พวกเขาจึงค้นซ่อหาของที่ใจได้ ก็ปะกับวิทยุสื่อสารอันหนึ่ง ระหว่างนั้น เบนได้มองเห็นคอยทาวเวอร์ ล้อมรอบไปด้วยไฟไหม้ เบคบอกต้องมองหาตึกสูงถัดไป ซึ่งมันก็คือตึกที่กำลังสร้างของแดเนียลนั่นเอง แต่มันก็อยู่แห่งฝั่งของเมือง ซึ่งเบนก็ลังเล เพราะมันอยู่คนละทางกับทางที่คนอพยพไป แต่เบคก็ยืนยันที่จะไป ออลลี่ก็สนับสนุนที่จะไปกับเบค และพวกเขาก็ออกเดินทางไปที่ตึกของแดเนียลกัน ตอนนี้พระเอกได้มาถึงเมืองที่เบคอยู่แล้ว แต่สนามบินก็รู้จากแห่งแผ่นดินไหว เขาต้องบินวนเพื่อซ่อหาที่จอด แต่มันก็บ่มี จึงตัดสินใจอู้กับเอมและบอกว่าเขาจะต้องกระโดดร่มลงไปลงใต้สนามกีฬาแทน ตอนนี้แผ่นดินไหวและลอกใหม่ที่ลอเรนอู้ถึงได้เกิดขึ้นแล้ว และมันก็มาถึงเมืองที่เบคอยู่ ตอนนี้ในเมืองวุ่นวายไปหมด ผู้คนก็วิ่งหนีกันแตกตื่นแหมเตื้อ ทางด้านพระเอกก็พยายามเสาะหาทางไปเสาะหาลูก พวกเขาขับเรือเพื่ออ้อมไป แต่ระหว่างทางก็เห็นว่าคอยทาวเวอร์ถูกไฟไหม้ พระเอกจึงเสาะมองหาตึกที่สูงที่คาดว่าลูกเปิ้นจะไป แต่เหตุการณ์บ่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีก อยู่ๆระดับน้ำก็ลดลงอย่างรวดเร็ว พระเอกก็ฮู้ได้ทันทีว่ามันจะเกิดสึนามิ อยู่ๆสัญญาณวิทยุก็แจ้งเตือนว่าจะเกิดสึนามิ เบกเลยต้องฟั่งปากู้คนไปที่ตึก ขณะนี้เฮือกู้ลำในน้ำได้พยายามขับปุ้งเข้าหาคลื่นสึนามิเพื่อที่จะข้ามมันไป คลื่นสึนามิได้ทำลายล้างทุกอย่าง ผู้คนก็ล้มตาย ฝั่งของเบก ตอนนี้พวกเขาได้ขึ้นมาบนตึกแล้ว พวกเขามองเห็นคลื่นสึนามิที่กำลังมาทางพวกเขา กู้คนหลบพร้อมฮับแรงกระแทก ทุกคนรอดมาได้และปีนขึ้นไปที่สูงขึ้นไปแหมเพื่อหนีน้ำ ทางด้านพระเอกก็ขับเรือเพื่อวนเข้าหาลูก ระหว่างนั้นออลลี่ก็พอหันพระเอก เลยฟั่งฮ้องเบกมาพอ เธอพยายามตะโกนฮ้องป้อกับแม่ แต่กระจกก็หนาเกินกว่าจะได้ยิน พวกเขาจึงใช้เลเซอร์ยิง ย่าให้แม่มองหัน พวกเขาหันไปก็ปาเข้ากับเบก พวกเขาก็ดีใจ แต่แล้วตึกที่เบกอยู่ก็เกิดทรุดตัว น้ำปุ้งทะลักเข้ามาหาพวกเขา ออลลี่กับเบกโดนปัดไปคนละทาง ป้อกับแม่ขับเรือวนมาหา พ่อกระโดดลงไปเพื่อซ่อหาเบก ทางด้านเบก เธอถูกน้ำพัดมาติดอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเข้าของได้ลอยปิดทับทางออกไว้หมด ตอนนี้พ่อได้ซ่อหาเบกปาแล้ว และพยายามหาทางช่วย ขณะที่อากาศในห้องที่เบกอยู่ก็น้อยลงไปเรื่อยๆ เธอบอกฮักป้อ และก็บอกลาป้อ และเธอก็หมดสติไป ป้อได้ฮึดใจแรงถีบของที่ขวางหน้าประตูแหมเตื้อ เขาเข้ามาและเอาตัวเบกออกไป ปามาปฐมพยาบาลตั้งนอก และบอกให้เป็นตุ๊บกระจกเพื่อที่จะได้ไปที่เรือ แต่กระจกก็หนาเกินไป แม่พอมาหันพอดี เธอจึงขับเรือปุ้งทะลุกระจกเข้ามา กู้คนฟั่งปากันมาขึ้นเรือ พ่อพยายามปั๊มหัวใจให้เบกสุดตาง ขณะที่ตึกก็เริ่มถล่มลงมา ทุกคนช่วยกันลุ้นให้เบกฟื้น พ่อปั๊มหัวใจอยู่เมิน ในที่สุดเบกก็ฟื้นขึ้น ทุกคนก็ต่างดีใจ ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย แผ่นดินไหวก็สงบลงแล้ว และหน่วยกู้ภัยต่างๆก็เข้ามาให้การช่วยเหลือ ผู้คนที่พลัดพรากก็ปิ๊กมาปะกันแหมเตื้อ พระเอกอู้ขอบใจเบนและออลลี่ และตอนนี้ทุกคนก็ได้อยู่พร้อมหน้ากันแหมเตื้อหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะเจ้าสำหรับซานแอนเดรสหากมีตรงไหนที่ผิดพลาดไป ก็ต้องขอสุมาอภัยมาณที่นี้ตัวนะเจ้า นี่เป็นมุมมองของพวกเราช่องน้องขอเล่า หากมีข้อติชม สามารถเม้นมาอู้คุยแลกเปลี่ยนกันได้นะเจ้า สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบ และพวกเราอยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ช่องของพวกเราตัวนะเจ้า ปากันใหม่คลิปหน้านะเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้า